ไม่รู้
ว่าแม่จะเห็นก็เพราะอย่างเงี้ย
search Google ไปลูก
เราไม่ร้องอ่ะ
ได้ค่ะ แม่โบเป็นอุปสรรคบอกสิเราพร้อม
ไม่ไม่ต้องไม่
ช่วยกันร้องนะจ๊ะ
ไม่ต้องเห็นหน้าเราก็ได้ถ่ายเลยไปเลย
ถ่ายถ่ายไป
ก็ถ่ายอยู่นี่ไง
ร้องเป็นใช่ไหม
เป็นโอ้ยซ้อมเก่งเฮ้ยไม่เอา
ให้ ไม่เอาให้พี่จอยไป บอกเลยว่าบัตรห้าพัน
นี่เพื่อเพลงนี้เลยเนี่ย
เดี๋ยวตอนเนี้ย ตึงแล้วเนี่ย
เอา inner ด้วยนะ
One two three.
นึกคอร์ดอยู่เว้ย
รู้จะรู้ยังไงเธอคงไม่ รู้รู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืม
บอกแล้วเมนตี
เมนพี่จอยเว้ย
เรื่องของเราเพราะว่าเขาดีกว่า
มองหน้าจอยตลอดเลย
เพราะเขาสำคัญกว่า รู้จะมีเหตุผล
อะไรสักอย่าง เอาพี่จอยเต้นค่ะ
ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน ตบมือสิถ้าไม่ร้อง อาจเป็นเพราะฉันแค่ยอมใจ
ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความ
สุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่
ฉัน รัก รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป
แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้ง
อ่านไป
โปรดรักฉันรักฉันเธอนะ
จะไม่ทำให้เธอเสียใจ
รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว
เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะว่าใจฉันมันยังมีแค่เธอ
เฮ้ย นั่นมีของเล่นใหม่อีกแล้ว โอ้ย
รู้ว่าระหว่างเรานั้นมีบางอย่าง
มันมืดอ่ะ
ฉันรู้
เธอก็ยังมีฉัน
เป็นประโยชน์มากเลยอ่ะ
รู้ทุกครั้งที่เรามองตาทำให้ใจของเธอสั่น
ถ่ายพี่จอยไม่ถ่าย
ทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องจริง เพราะฉันรั
พร้อมกัน
ก รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะว่าใจฉันมันยังมีแค่เธอ
แม่ชีนี่ก็โดนแขน
ขอบคุณมากนะครับ
สร้างบรรยากาศไง
ขอบขอบคุณมากนะครับ
ไม่ไม่แบบเวลาศิลปินร้องเพลงมันต้องแบบมีไดไอซ์หรือมีลูกโป่งอยู่รอบๆตัวไง
แต่เขาไม่น่าเอาลูกโป่งมาไฟมาใส่หน้าป่ะ
มันจะได้แบบเห็นชัดๆถ่ายรูปมาแล้วสวย
คิดเองล้วนๆใช่ไหม โอ้คนเยอะมากเลย
เอาอีก มีมีเพลงอะไรจะร้องให้เราฟังไหมอ่ะ
พี่ช่วยอ่ะหาหาหา activity ที่ทำให้พี่จอยแบบมีส่วนร่วมเพิ่มได้ไหม
นี่ไงตะกี้ก็สร้างบรรยากาศไง เพลงอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้
ฮะอะไรก็ได้เหรอ
อย่าเลยเรียกว่าแค่ให้พี่จอยร้องเนี่ยก็น่าอายมากเลยแล้วใช่ไหม
ก็บอกแล้วว่าร้องด้วยใจ
พี่จอยก็ อ่าซ้อมจริงๆนี่พี่จอยเขาซ้อมเลย สอนอยู่ประมาณสองชั่วโมงอ่ะ แต่แค่สองชั่วโมงนี่แค่ท่อนขึ้นนะ บอกฉันเนี่ย บอกฉันสัก
ไม่แต่ว่าเราซ้อมดีกว่านี้ใช่ไหม
ก่อนซ้อมคือบอก เอ่อโอ้มันยากมากกับการที่จะเลียนแบบให้ผิดทีอ่ะ บอกฉันสักคำว่าเธอทำอะไร
ไม่เมื่อกี้เขาได้ยินแล้วเมื่อกี้เขาได้ยินแล้ว
แต่พี่จอยสอนมาจริงๆอ่ะลองไม่เชื่อลอง มีคลิปด้วยอยากดูป่ะคลิปที่ร้องถูก มีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คลิปไม่ใช่คลิปเป็นเป็นเสียงอัด
นั่นคือร้องถูกเหรอ
พี่เจี๊ยบเอามือถือพี่จอยเปิดหน่อยสิ ไม่เย็น บอกฉัน อันนี้อะทำให้ดูก็ได้ บอกฉัน บอกฉันสักคำ
เอาคิดว่า ฮะ
นี่บอกลองลองสิ
อยากฟังปะคะ
ใครจะไม่อยากล่ะ
อ่ะ
จริงๆพี่จอยร้องถูกคีย์จริงๆตอนซ้อมอะนะร้องถูกคีย์จริง
มันต้องไม่มีกีตาร์ไงพอมีกีตาร์เรา
ก็นั่นนี่ไม่มีไง
งง
ไม่มีนี่ไง
ร้องสดร้องด้วยกันไหมอ่ะเอาป่ะลองเอาใหม่อีกรอบหนึ่งเผื่อมันจะดีขึ้นกว่ารอบที่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ดีขึ้นก็ถือว่าเสมอตัวโอเคไหมคือเราไม่มีการคาดหวังซึ่งกันและกันอยู่แล้วถูกไหม
ทุกคนคาดหวัง
ไม่คาดหวังเราโอเคเนาะร้องยังไงเราก็โอเคเนาะ
ไม่งั้นจะให้สอนไปทำไมอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะให้พี่จอยขึ้นให้ฟังก่อนอะไรอ่ะหนึ่งสองสามตั้งใจฟัง
อ่ะอ่ะ อุ้ยกดดันเลยอ่ะขึ้นขึ้นด้วยกันก่อนขึ้นด้วยกันก่อน
เดี๋ยวเล็กฮือให้ฮือ
โอเคนะด้วยกันนะหนึ่งสองสามบอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ
หนึ่งสอง ถูกไหมล่ะพี่พูดเลยว่าครูสอนร้องเพลงก็สอนไม่ได้นะ
จริงเหรอมันต้องไม่มีดนตรีไงมีดนตรีแล้วงง
เอาโทษผมอีกโทษเราอีกเห็นไหมบอกแล้วพี่จอยทำได้จะเอาเต็มเพลงเหรอจะเอามากกว่านี้เหรอไม่คือโชว์ได้แค่สองท่อนเมื่อกี้ไง
ก็ได้นะนี่จะได้อยู่ใกล้ๆกัน
มา
แต่ว่าร้องด้วยกันได้ไหมอ่ะร้องคนเดียว
ได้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 หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
บอกฉัน
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร